น้องครับ เช็คบิลครับ แล้วก็ช่วยห่ออาหารกลับบ้านให้พี่ด้วยนะ
พี่คะ พี่คะ
มีอะไร
คือว่า ฉันขอกินเศษอาหารของพี่ได้ไหมคะ
อะไรนะ ขอเศษอาหารที่เหลืออยู่ เธอบ้าปะเนี่ย
ถ้าพี่ไม่กินแล้วอ่ะ ฉันขอกินนะคะ คือว่าฉันไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วอ่ะ นะคะ นะคะพี่
ไม่ได้ ฉันไม่ให้
ทำไมล่ะคะ
ฉันจะห่อกลับบ้านไปให้หมาฉันนะ
แต่ว่าฉันหิวมากเลยนะคะ
เฮ้ย ก็บอกว่าไม่ได้ไง ก็บอกว่ากินไม่ได้ไง
เตย เป็นอะไรไหม
ฉันไม่เป็นไร
นี่คุณเพื่อนฉันเนี่ยอุตส่าห์ขอกินอาหารที่คุณกินเหลือดีๆนะ ทำไมถึงต้องทำขนาดนี้ด้วย คุณจะใจจืดใจดำไปถึงไหนฮะ
ก็ฉันยังไม่อนุญาตให้กินสักหน่อย แล้วฉันบอกไปแล้วไง ว่าฉันจะเอาไปให้หมา พูดไม่รู้เรื่องเลยไงฮะ
ฮะ อะไรนะ เอาไปให้หมางั้นเหรอ นี่ฉันสองคนเป็นคนยืนอยู่ตรงนี้แท้ๆนะ พวกฉันสู้หมาไม่ได้สักนิดเลยเหรอ คุณถึงเห็นใจหมามากกว่าพวกฉันอะ
นี่คุณฟังผมก่อน มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดเลยนะ
ไม่ต้องพูดอะไรละ ฉันเข้าใจ พวกฉันเนี่ยมันน่ารังเกียจ เกิดเป็นคนมีสองมือสองเท้าแท้ๆแต่ไม่ยอมไปหางานทำ คุณกำลังจะพูดแบบนี้ใช่ไหมคะ ไปเถอะเตย เรามันก็แค่คนสกปรกที่สู้หมาตัวหนึ่งไม่ได้
อะไรวะ รวยระดับเศรษฐีทำไมถึงใจดำขนาดนี้วะ
ไหวไหมเนี่ย
ไหวอยู่ ขอบคุณนะที่ช่วยอ่ะ
ไม่เป็นไร ไอ้พวกเศรษฐีก็นะ ใจดีสักนิดก็ไม่ได้ สักวันหนึ่งเถอะ ถ้าฉันรวยขึ้นมานะ
เอาหน่าวิกกี้ ไม่เป็นไรหรอก เราไปกันเถอะ ถ้าวันนี้เราไม่ได้งานทำอ่ะ คงแย่แน่ๆเลย
เตย เตย โอ๊ย เธอไหวไหมเนี่ย
ฉันไหวอยู่นะ
ไหวอะไรกัน เธอยังไม่ได้กินอะไรมาทั้งวันไม่ใช่หรอ เธอจะไหวได้ยังไง เดี๋ยวเธอนั่งรอฉันตรงนี้ก่อนนะ รอดแล้ว อ่ะเธอกินนี่ก่อนนะ
แล้วเธอไม่กินเหรอ เธอก็ไม่ได้ต่างอะไรจากฉันนี่
ฉันอดได้แค่นี้สบายมาก
เป็นเพื่อนกันก็ต้องแบ่งกันสิ
นี่คุณทำอะไรเนี่ยทำแบบนี้ทำไม
นั่นสิคุณ ฉันไม่ได้ไปขออาหารคุณแล้วอ่ะ คุณจะตามมารังแกฉันทำไมอ่ะ
นี่คุณ จะเดินหนีกันไปง่ายๆแบบนี้เหรอคุณยังมีความเป็นคนอยู่ปะวะจิตใจของคุณเนี่ยมันทำด้วยอะไรคุณถึงได้ทำแบบเนี้ย คิดว่าตัวเองรวยแล้วจะทำอะไรกับใครก็ได้เหรอ
พวกคุณนี่ชอบกินของเหลือกันหรือไงฮะ
ใครมันจะไปอยากกินของเหลือวะ พวกฉันเนี่ยเลือกได้หรือไงฮะ คุณคิดเหรอว่าพวกฉันเนี่ยอยากจะกินของเหลือๆเนี่ย ฉันก็เป็นคนแต่ฉันเลือกไม่ได้ ฉันพยายามแล้วแต่สังคมทุกวันนี้มันก็ไม่ได้สวยงามคุณเองก็น่าจะรู้ดีนี่ ฉันเนี่ยพยายามหางานหลายๆที่แต่ก็ไม่มีใครให้โอกาสฉันสองคนก็เลยต้องมาขอทานอยู่แบบเนี้ย ทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่ได้อยากขอข้าวใครกินแต่มันก็ต้องทำ
คุณพูดจบแล้วใช่ไหม ผมขอตัวก่อน
คุณมันก็เป็นแค่เศรษฐีเห็นแก่ตัวที่ไม่มีวันเข้าใจคนที่เขาไม่มีกินหรอก
พวกคุณครับอย่าทะเลาะกันเลยครับ กินนี่ก่อนสิครับจะได้มีแรง
ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณจริงๆค่ะ ขนาดคุณเป็นแค่เด็กเสิร์ฟอะคุณยังมีจิตใจดีขนาดนี้ ไม่เหมือนคนบางคน
จริงๆแล้วคุณไม่ต้องขอบคุณผมหรอกครับ เพราะว่าคนที่คุณควรขอบคุณน่ะคือผู้ชายคนนั้นมากกว่า
อะไรนะคะ
ทั้งหมด800อาหารนี่ห่อทุกอย่างเลยไหม
ห่อหมดเลยครับ นี่ครับค่าอาหาร
อืม เดี๋ยวผมเอาเงินมาทอนรอแป๊บ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนครับ ไม่ต้องทอนนะครับ เงินที่เหลือเนี่ยผมรบกวนช่วยทำอาหารให้กับคนขอทานสองคนนั้นนะครับ
อะไรนะครับ หมายความว่าไงอ่ะเมื่อกี้เขามาขออาหารคุณกินดีๆทำไมคุณไม่ให้เขากินไปล่ะ อาหารก็ยังดีๆอยู่ทั้งนั้น
อาหารพวกนี้ ผมกินไปแล้วนะครับถ้าจะให้เขากินเนี่ยเขาต้องกินอาหารที่ใหม่กว่าสะอาดกว่าสิครับ จะให้เขามากินของเหลือๆแบบนี้ได้ไง เขาเป็นคนนะครับไม่ใช่หมา อีกอย่างตอนนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีด้วยคนจนก็เพิ่มขึ้นทุกวัน พวกเขาน่าสงสารนะครับ แค่เงินกินข้าวยังไม่มีเลย
ผมต้องขอโทษคุณด้วยนะครับ ที่เมื่อกี้ผมบริการคุณไม่ดีอ่ะ คือว่าผมเข้าใจคุณผิดไปอ่ะ ผมคิดว่าคุณ เป็นคนใจดำมาครับ
ไม่เป็นไรครับผมเข้าใจ อย่าลืมห่อกลับให้ผมด้วย
ครับ
หมายความว่าที่เขาไม่อยากให้เรากินขนมปังเมื่อกี้
เขาคงไม่ได้อยากจะแกล้งคุณหรือว่ารังแกคุณหรอกครับเขาเห็นว่ามันไม่สะอาดขนมปังนั่นน่ะมันหมดอายุแล้วถ้าพวกคุณสองคนกินเข้าไปอ่ะสุขภาพก็จะแย่เอา กินก่อนเถอะครับจะได้มีแรง
รถเป็นไรวะเนี่ย
พี่ครับ รถเป็นอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ อยู่รถมันก็สตาร์ทไม่ติด
อู่อยู่ใกล้ๆเองครับเดี๋ยวผมช่วยเข็น
จะดีเหรอน้อง
พวกคุณ
มาค่ะ เดี๋ยวฉันช่วยเอง
ครับ
ขอบคุณพวกคุณมากนะครับที่ช่วยผมมาไว้ ถ้าไม่ได้พวกคุณนี่ผมแย่แน่เลย
ไม่เป็นไรค่ะ คุณช่วยฉัน ฉันช่วยคุณไงคะ ยังไงก็ ขอบคุณสำหรับข้าวมื้อนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอโทษคุณด้วยค่ะ
ไม่เป็นไรครับ อันนี้ค่าจ้าง ฉันให้ที่นายช่วยเข็นรถไว้อะ
ไม่เป็นไรเลยครับ เรื่องเล็กน้อยมากๆที่ผมช่วยผมไม่ต้องการอะไร ผมเห็นว่าคุณเป็นคนดีผมก็เลยอยากช่วยคนดีๆแบบคุณนะครับ
ขอบใจนะ นายเองก็เป็นคนดีเหมือนกัน ฉันเชื่อว่าสักวันเนี่ยความขยันของนายเนี่ยจะทำให้นายได้ดีเอง ส่วนพวกเธอสองคนอ่ะ บริษัทของฉันอ่ะยังมีตำแหน่งแม่บ้านว่างอยู่ พวกเธอสนใจไปทำงานกับฉันไหม
จริงเหรอคะ ไปค่ะ เตยได้งานทำแล้วอะ